นะครับต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้บรรจุเอาโครงการของกระทรวงพม.เป็นหนึ่งใน10โครงการสำคัญเรื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ6รอบนะครับ72 พรรษานะครับ 28 กรกฎาคม 2567 ในปีนี้เป็นโครงการที่ทางกระทรวงพม.โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับจะจัดหากายอุปกรณ์และอุปกรณ์ต่างๆสำหรับพี่น้องคนพิการ 72,000 ชุดนะครับให้กับพี่น้องคนพิการทั่วประเทศ การจัดหาอุปกรณ์ต่างๆสำหรับพี่น้องคนพิการนี้นะครับจะรวมถึงทั้งรถเข็นกายอุปกรณ์ไม้เท้ารถโยกนะครับและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อที่จะทำให้พี่น้องคนพิการนั้นสามารถมีชีวิตได้อย่างมีอิสระเพิ่มมากขึ้นนะครับ 72,000 ชุดนี้เป็นการดำเนินการทั่วประเทศผ่านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะนำเสนอ ข้อมูลของพี่น้องคนพิการในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศส่งมาที่จังหวัดและข้อมูลที่ทางจังหวัดได้รับจะส่งต่อมายังที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เงินงบประมาณทั้งหมดนั้นจะใช้จากเงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับซึ่งเรามีเงินงบประมาณเพียงพอที่จะดูแลพี่น้องคนพิการนะครับที่ผ่านมาทางกระทรวงได้เร่งดำเนินการกันอย่างเต็มที่เพราะว่าภายในสิ้นปีนะครับ 2567 นี้เราจะจัดส่งมอบให้ได้ 72,000 ชุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลและท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในการที่ได้สนับสนุนโครงการดีๆเช่นนี้ให้กับพี่น้องคนพิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องใน มหามงคลปีมหามงคลนะครับ6 รอบ 28 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ กายอุปกรณ์ส่วนใหญ่นะครับที่เราได้จะนำจัดแจกให้กับพี่น้องคนพิการนั้นจะดำเนินการผ่านทางองค์กร ทหารผ่านศึกนะครับซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มรายได้แล้วก็ดูแลพี่น้องทหารผ่านศึกอีกทางหนึ่งด้วยเช่นกันดังนั้นจึงได้ว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่วินวินทุกฝ่ายนะครับทั้งผู้ที่ได้รับของผู้ที่ได้รับงบประมาณนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลเองก็มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับ โอเคครับ
ครับ